เที่ยงคืนครึ่งค่ะเพื่อนๆ ก็ว่าอะไร อยู่ตรงประตูทางเข้าพอดี กระท่อมแม่ไม้ กระถางดอกไม้ กระถางอ่าอะไรนะ พลูด่าง คาบมาเล่น แล้วนั่นตัวอะไรน่ะ ฮะ นี่ตัวอะไร อยู่ไหน <sighs> มานอนกับแม่ มานอนเฝ้าแม่ อุ้ย เท้าก็ปวด โอ้ ไปไหน อืม ทำไงได้ ลูกก็ไม่ให้ปิดประตูนอน อืม ตื่นตั้งแต่สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วค่ะ ก็ข้าวแล้วอ่ะ ข้าวตั้งแต่ ห้าโมงกว่า <laughs> ก็หลับได้หลายชั่วโมงแล้ว <laughs> ตอนนี้ตีหนึ่งกว่า ตีหนึ่งครึ่ง เออเที่ยงคืนครึ่งหรือเปล่าคะ ใส่เที่ยงคืน เที่ยงคืนครึ่งค่ะ ศูนย์ สามสิบสอง เที่ยงคืนสามสิบสาม <laughs> ตื่นจะได้เป็นชั่วโมงละ นั่งอยู่นะคะ นั่งนวดขา อ่า เดี๋ยวน้องสาวก็จะเนี่ย กลับไวกว่าที่คิด นึกว่าจะกลับ อ๋อ พรุ่งนี้มั้ง กลับพรุ่งนี้ละ วันเสาร์ ก็คงประมาณนั้น <laughs> พ่อแม่เขาดูดีสบายดี ดูสดชื่น ทางนั้นก็อยู่กับพี่สาว พี่สอน หลานๆ <laughs> อยู่กับพี่พี่สอนกับพี่เขย <laughs> กับหลาน หลานจอย วิภาพร <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวก็จะไปนั่งผิงไฟละ <sighs> อยู่ในที่นอนเดี๋ยว